กินข้าว สวัสดีค่ะ น้องลีน สวัสดีค่ะ พี่มณีชาย สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่ก็กินข้าว
กินข้าวเช้าพี่ น้องตุ้ยดีค่ะ เขาเป็นพ่อบ้านวันนี้ 169 บาท
เธอก็อย่าเอาเสียงให้มันเข้าไปในไลฟ์สดที่ละเสียงเพลงพวกนั้นนะ เดี๋ยวจะปิดเดี๋ยวจะปิดเสียงเลยทำ TikTok เสียงเพลง กูเดี๋ยวกดไป
ไม่เยอะนะ
ปิดเสียง
นี่ไง หนึ่งยกที่หนึ่ง <laughs> น้ำตาชันไหมล่ะคะป้า
ทำไมกัน
ป้าเอาแจมาให้หน่อย
เห็นไหม
จะได้กวาดทำความสะอาดนะ
ทานข้าว เป็นครอบครัวที่อบอุ่นขอบคุณค่ะ คุณมณีชายสบายดีนะคะ จากคุณไก่สายวังเคน
วางนี่เดี๋ยวไม่ได้เปิด
อันนี้เอาให้หมาหมดเลยนะ
หมาหมดเลยเอ้ยมันมีอะไรกระด้างก้างไหม
ก้างมันก็ต้องมีดิปลามันก็ต้องมีก้างธรรมดา
มันไม่เอาไว้ให้มัน
ถ้าไม่เอาคัดออก
เออ
ป้าคัดออก
เดี๋ยวมันติดคอมัน
แล้วนี่ป้าคัดออก
เดี๋ยวป้าเอา
อันนี้ละกอเนี่ย ป้าก็ต้องเลือกแล้วเด้อ ลูกไหนจะเอาไว้ลูกสุกมันก็เน่าแล้ว
อันเนี้ยตั้งแต่นานๆนะตั้งแต่นู่นน่ะ
อืม อืม
เออ ไม่เปิดทั้งหมดหรอกไม่ได้อันไหน เดี๋ยวเอาเขียวๆไว้ทิ้งหมดเลยนะไว้
อ่า
ใช้ได้หรอ
เดี๋ยวผมจะเอาขยะไปทิ้งด้วยนะมัน 3-4 ถุง
เออเดี๋ยวเอามะละกอทิ้งหมดเลยน่ะใช้ไม่ได้หรอก
หลง หลงเลย เดี๋ยวมันดีใจมันกินได้แล้วหรอ
ไอ้หลงมันหมาโดดเดี่ยวแล้ว
อืม
ไม่ใครคบมัน
ทำไมอ่ะป้า
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เขาก็มีแต่ตัวลุมกัดมันนะ
เขารังแกไม่กลัวเลยให้เขาหากันเดี๋ยวนี้มันสู้แล้ว
เขาก็ลุมกัดมันทีเดียวนะ
บุกไปก่อนมันไม่สู้ไอ้หมาน้องชายอ่ะ กัดมัน วันวันเดี๋ยวนี้บอแล้วแกมันสู้โหมันสู้นึกว่าจะตายหาพี่ใหญ่จริงเนี่ยไอ้หลงเนี่ย มันสู้แล้วไอ้นี่ไม่มีใครมาหามันเลยมันสู้
อืม
เฮ้ยเนี่ยหมาจนตอกจริงอ่ะ
แต่เนี่ยไอ้เขาเข้ามาพร้อมกันหลายๆตัว
ใช่
ของมันมาตัวเดียวมันก็ไม่มีเพื่อนไง
เออ
มาด้วยกันก็ลุมมัน
นอนตรงนี้เลย
มันโตแล้วมันก็อยากสู้
ว่าฝนตกเราก็จะนอนเราเปิดนะประตูให้มันนอนแม่งมันเสียงด่า
มันโตแล้วมันก็อยากสู้เลยมันก็เอาดูแลชีวิตมันเนาะ
ใช่ ใช่
มันก็ต้องเอาตัวรอดของมัน
เพราะฉะนั้นตา งูอะไรพวกไก่งูตาปิดเปิดเลย
อืม
ไม่กินเลย มันสู้จน
มันก็ต้องเอาชีวิตมันรอดไง ใครเข้ามาใหม่
ที่มันนี่ใช้
คุณสายสวัสดีครับ
อืม
อ้าวหลงอยู่มันหลุดภาษาอะไรมาปุ๊บมันก็ต้องมาสอบขา กินเลยหลงไปกินเลยเออไปเรียกกินเอา หนูไปเรียกกินเอาเด้อ
อืม ตรงไหนอะเนี่ย อ๋อกดได้ ปากช่อง
อืม
ตรงที่น้องพันธุ์อยากไปหรือเปล่าอะไรเนี่ย
มากินข้าวนะครับพี่ตุ๊ก พี่ไก่มากินข้าวพี่สายมากินข้าวครับพี่พี่